สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่ทั่วประเทศไทยที่เคารพรักและพี่น้องเฮาที่ไปทำมาหากินอยู่ทั่วโลกนะครับ วันนี้ครับอุบลราชธานี ยี่สิบสอง องศาอากาศหนาวมาแล้ว ลมหนาวกำลังมานะครับก็เป็นห่วงสุขภาพทุกท่านหาเสื้อกันหนาวใส่น้ำเลยนะพี่น้องเด้อนะครับวันนี้ครับเฮ็ดกับข้าวให้น้องนุ่งกินเขา ยังอยู่นี่มึง
ยังอยู่
วันนี้ครับกับเมนูผัดกะเพราเครื่องในไก่ไปแวะซื้อไก่อยู่ตลาดมาเพื่อจะเฮ็ดสู้น้องนุ่งกินครับอ่าไก่นะครับนี่ฝีมือจอนนี่ครับ พี่น้องครับน่าทานนะครับ อ่าตำบักพริกแห้งผมใส่บักพริกแห้งเพื่อความหอมและเจียวน้ำน้ำของเครื่องในมันเริ่มออกมานะครับนี่ครับบรรยากาศลมหนาวโอ้มื้อนี้ แจ็คไม่ใช่ละแจ็คแจ็คน้องแขวะเฮาไปใส่แจ็คน้องแขวะ
น่าสิไป
อ่าแจ็คน้องแขวะนะครับยังอยู่นะครับแจ็คน้องแขวะอ่าไว้น้องสาวเว้ยมาเห็นกับเขาซอยลูกพี่ดินี่ ลูกน้องผมครับน้องเฟิร์นคนสวยครับน้องบี
ค่ะ สวัสดี
อ่ามาซอยงานขายของออนไลน์พักอยู่นี่พักอยู่ตรงหน้าครับไอ้จอนนี่โสดทั้งคู่น่ารักนิสัยดีน้องบีเป็นคนอำเภอ
วาลินค่ะ
วารินน้องเฟิร์น
พิบูลมังสาหารค่ะ
เอ่อซุ่มนี่ อ่ารับสมัครงานมาผมสัมภาษณ์อยู่ข้อเดียวว่ามึงสแต็กเราเป็นวอนวะสแต็กเป็นข่าพี่เขาสั่นเออกูรับเลย <laughs> เอาพัดกับเออมันนี้เฮดซูน้องนุ่งกิน
อ่า
อ่า บางแจ็คเราไปไหนบางแจ็คอ่ะฮะ ฝากไปถึงพี่น้องครับคอมเมนต์มาให้ให้อ่านด้วยนะครับว่า บ้านท่านลมหนาวมาหรือยังนะครับทางหนองบัวลำพูทางสงขลาทางเชียงใหม่กาสังขบุรีนะครับห้วยขวางรัชดาแถวคันนายาวถิ่นเก่าผมนะครับ ลมหนาวมาหรือยังนี่คือผัดกะเพราเครื่องในไก่สูตรจอนนี่นะครับหลังจากนั้นครับเริ่มเหมือนจะสุกแล้วนะใส่ ใส่น้ำมันหอยไปนิดนึงเดี๋ยวลงนี้เลย
อืม
อืมน้ำมันหอย อ่าเพื่อความหอม อ่า ซีอิ๊วขาวอืมซีอิ๊วขาว นะครับอ่าฝากด้วยครับฝากอุดหนุนสินค้าผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มลมตอนนี้มีผ้าลมหนาวนี้ผมมีผ้าห่มมาจำหน่ายนะครับผ้าห่มนาโน่เป็นหนู
แมนค่ะ
แม่
ผ้าห่มอะไรบอกพี่น้องผมฟังดิ
นาโน อ่าเป็นเป็นเป็นผ้าห่มนาโนนะคะเกรดพรีเมียมเลยนะคะ
อืม
หนานุ่มค่ะพี่พี่
อ่าสนใจเม้นพอพานศูนย์หนึ่งมาได้เลยนะครับสปอร์ตไลท์จิ๋วนะครับเม้นมานะสปศูนย์หนึ่งสปอร์ตไลท์จิ๋ว
สปอร์ตไลท์จิ๋ว สปศูนย์หนึ่ง
อืม
ราคาเพียงหนึ่งสามเก้านะคะ
นะ สองอันสองห้าเก้านะครับแล้วไอ้ไฟขาดหัวเนาะเห็นปะ
หรือจะเป็นไฟอ่า แอล อี ดี แบบคาดหัวนะคะ
อืม
ราคาหนึ่ง
ห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้าค่ะ
อ่านะครับ
ใช่
ฝากเขาในทักหรือจะทักแชทหาแอดมินได้เลยทักแชทมาได้เลยครับฝากอุดหนุนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเด้ออ่า นี่คือเห็ดข้าวเขาสู้น้องนุ่งกินนะครับอืม อ่า
เนี่ย
คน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 
คนจากคนคน
อ่าอยากได้ผัวต้องเฮ็ดกับเขาให้เป็นเออ
แต่มากแต่คนคนพี่ละว้า
อ่าใบกะเพราลงอ่า คน คนมาท่องท่องมาคนเออมาคนให้ผู้สาวจับดีๆได้กับกระทะแล้วมันสีขวมมันสีขวมหงายละงาง นะครับ นี่ครับกับบรรยากาศยามแรงๆณทุ่งนาผมนะครับก็มีน้องๆหลายแผนกอันนี้สองสาวก็เป็นแผนกออนไลน์นะครับมีทั้งแผนกฟาร์มแผนก ไก่ชนนะครับแผนก ทุ่งท้องทุ่งนานะครับเนาะอ่าบางวันก็จะมีแผนกสตูดิโอค่ายเพลงออฟฟิศเข้ามาทำงานมาคิดผลิตงานนะครับ เบิ้งไอชิมมึง มาแจ็คมาชิมแจ็คนะแจ็คน้องแขวะมาชิมดูอืมอร่อยไหมนี่แผนกชิมประจำฟาร์ม ได้ไหมโอเคแล้วเนาะ อ่าโอเคแจ็คโอเคเบิดปี
แสบแล้วแสบแล้ว
แซ่บเบิดแซ่บตลอดแจ็คนี่ไม่เคยว่าบ่แซ่บเอาทองตักเดี๋ยวทอดไข่ เอาครับขอเป็นกำลังใจพี่น้องทุกท่านนะครับเนาะนี่คือบรรยากาศเอาว่างกันเนาะมันหนัก นี่คือบรรยากาศอบอุ่นลมหนาวๆนี้ก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านพบเจอในความสุขกินข้าวแลงกันครับลาขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ นี่เบิ้งเอองามบ่งามบ่เออเห็นแสงบ่อืมนี่ อืมอืม นี่ โอ้ย
ใบกะเพราก็อยู่นี่เบิดบัดนี้
เดี๋ยวเข้าอืม อืม เอาเป็นสามจานนี่ครับเอา แซ่บๆครับพี่น้องครับแซ่บๆครับ
สามจาน